สวัสดีทุกคนค่ะ คุณครูต้องไปเฮ็ดงานแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สีสดใสบ่พี่น้องเอ้ยนะฮะ หยุดมาหลายวันพี่น้องเอ้ยหลานก็ไปเที่ยวโอ้ยหยุดเป็นอาทิตย์โอ้ยโอ้ยรถคันนี้พ่อลูกสาวเอาไปเติมน้ำมันให้โอ้ยเกียร์เขาใส่ผิดใส่ถูกรถกูก็เลยอันนี้เลยบัดนี้ใส่ผิดทางเลยค่ะรถเขาบ่เคยได้จับมันจังซี่แหละค่ะพี่น้องโอเคค่ะอากาศดีอยู่ค่ะพี่น้องว่าฝนสิตกกับบ่ตกเด้อค่ะป้าเฮ็ดหมูเดือดเดียวเนื้อแดดเดียวเอาไว้ลองทอดหมูบ้านนี่โอ้ยแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมากินกับข้าวนอนข้าวเหนียวดันมาปวดฟันกรามไปพี่น้องเอ้ยโอ้ดินี่เลยว่าสิหยุดนั่นแหละนะด่าหลายด่าเขาหลายฟันกราม <laughs> ปวดเลยพี่น้องปวดอีกแล้วนี่อยากจะถอนออกอยู่นี่อืมกินแต่เนื้อหลายจะงดกินเนื้อสักหน่อยนะกินเนื้อสัตว์หลายโพดจนเบื่อจักสิกินยังเฮ็ดกับข้าวเมื่อวานก็กินเมียงพี่น้องโอ้ยแซ่บหลายเมื่อวานนี่กินเมียงค่ะกินเมียงกินเมียงนะคะเอาไอ้ห่าเนี่ยมึงสิหยุดบ่นี่มึงคือยังมาอันนี้แสเออมึงหยุดกับกูได้มาเว้ยมันก็รู้ว่าโอ้โหยว่านักเลงบ่นี่มานี่เออว่าผู้เบาหยุดให้เออนะคะเอาอันเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องป้าก็เลยว่าเออกระเบิงข่าวนะคะพี่น้องก็ช่วงนี้กะนะคะป้ากะอยากเงียบๆไว้ซื้อดอกว่าเพราะมันกระเบิงเนื้อว่าอันการกระทำของคนนะคะพี่น้องนะคะตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็ยังว่าล่ะค่ะมันกะสายปั่นป่วนสายเสี่ยมนะสายยุสายยงนะคะพี่น้องป้าก็นะคะออกมาเบ้านะคะอันคลิปอ่าสองคลิปนะไลฟ์สดกะเบิงว่าเป็นยังไงป้าก็เห็นความเห็นใจกับนะคะเออนะคะหวานขมก็ไม่อยากให้เขาออกออกมานั่งเบ้าหรอกค่ะเพราะว่ากับมันจบกับมันจบไปซะให้เขาเงียบๆไปนะป้าบอกแล้วถ้าเฮ็ดหยังกะให้กลับมาเบียดเยี่ยมซะก่อนนะคอยฟาดมันคอยถื่นมันนะกระพ้องเด้ไอ้เพื่อซุ่มมูนี่ซุ่มมูขายมูนะคะเพื่อนขายเพื่อนเขาออกมายอมรับผิดแล้วก็ยังบอกว่าเออเขาบ่ผิดจังสันจังสี่สมัยโยนความผิดคือยังออกมาเพื่อซุ่มสูออกมาอะไรอสติมยานั่นอันซุ่มหมานั่นน่ะแดกลุ่มกินขี้กันนั่นน่ะสูบ่อายหนังหนาสูเนี่ยตีเขาหัวหัวหัวคุยพวกขยะสังคมแลนลุ่มกันว่าสันว้ายขึ้นมาแล้วสูว่ามันมานั่งเฮานั่งหอน บ่เป็นตาฟังสูเอ้ยสูป่านนั้นกูคิดว่าคนสิเบิ่งหลายโอ้ยอีหาหลากสูนะคะสูน่ะคือว่าเจ้าของก็สิเก่งเนาะหัวโจกหัวโจกเอออีเบิ่งหน้ามึงเบิ่งหน้าอีคิงคองมึงนะสูเออนะคะอีปอบดูสูงสูได้แฮงเบิ่งแฮงกำพืชสูแฮงออกมาเด้อสูเออนะคะซุหมู่นี่เอ๊ เห็นเบิ่งแล้วก็เบิ่งเด้อล่ะเห็นว่าดูกำพืชบ่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ค่ะเห็นการความเป็นอยู่มันบ่ล่ะอ่ะมันบอกสบายมันอันนู้นอันนี้มันขี้คร้านเฮียงเนี่ยมันอยู่หันอยู่อพาร์ตเมนต์พี่น้องอยู่ตึกข้างเทิงผู้ใดกันอาศัยอยู่ในเมืองเด้อค่ะพี่น้องบ่มีปัญญาได้ซื้อบ้านอยู่ดอกนะเขาก็อันอพาร์ตเมนต์เซาบ่เซากับผ่อนซื้อนะคะพี่น้องส่วนมากเขาจะบ่มีอันนาการเช่นนั้นหรอกมันก็เป็นของหลวงค่ะอ่ะผ่อนซื้อของหลวงแน่ของนั่นแน่ยิ่งคนอยู่ในเมืองนะฮะยิ่งทำตัวยิ่งแบบว่าอยู่ลำบากขนาดอยู่อีนี่นะอีนี่มันถ้ามันบ่ขี้คร้านนะคะมันหาทำความสะอาดก็ได้ค่ะพี่น้องถ้ามันบ่ขี้คร้านนะทำความสะอาดล้างส้วมหรือไปขายหีขายแตดก็ได้ค่ะนะคะกันขี้คร้านก็อยู่หันนะก็ว่าเออเจ้าของนี่อุ้ยมีความสุขแต่เบิ่งหนังหนามันเนี่ยค่ะพี่น้องมันอยู่มาจากปีแล้วนะเข้าปานนั้นแล้วนะคะพี่น้องอ่าคันมันรวยมันมีหยังมันบ่ได้มาเอานางเฮ็ด YouTube เป็นหยังหรอกค่ะพี่น้องย่านแต่ติดเหลืองกันดิ้นว่าซั่นว้ายโทษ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 อีหาปอบเบิ่งเบิ่งของกูได้นี่เออนะ สามพัน กว่าวิดีโอเนี่ยมึงฮะสร้างรายได้บ่ถึงอันน่ะอ่าฮอดพ่อนเอ่อสามสิบวิดีโอซ้ำ สาม สามพัน เนี่ยมึงเบิ่งเด้อมึงคิดเบิ่งอ่ะหลังๆเมื่อรถหลังมาแฮงบ่มีรายได้ยังเลยยังว่าอยู่เนี่ยเพิ่งจะมีสร้างรายได้อันอันบ่ยังบ่บ่พอขี่หมาดอกค่ะพี่น้องนะคะเออนะคะ พันพันไรมันจังสิมาได้จักอันน่ะอันน่ะห้าสิบเซนโอ้กูบ่เลยอยากจะสะอ่อนเท่าใดเด้อค่ะพี่น้องยังว่ากันได้ก็ได้แต่พวกเขาซุ่มสูนี่ก็ขยันปั่นก็ปั่นไปปั่นมามันก็ได้หลายของมันนั่นแหละค่ะมันขยันปั่นนะฮะแต่กูก็บ่ขี้คร้านกูขี้คร้านปั่นกูบ่กูบ่คนสร้างภาพกับพี่น้องเออนะฮะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกูบ่ได้ว่าสิไปน่ะนั่งอันนี้เฮ็ดเอาบุญเอาทานเอาเงินไปวานผู้อื่นนะคะกูบ่เป็นคนจังซั่นนะกูทำบุญกูต้องคิดพิจารณาเงินหายากเห็นบ่ครับพี่น้องเมื่อบักสัตว์หมานี่เห็นบ่ล่ะครับพี่น้องบักกันบักหมาขี้เลื่อนศูนย์กูติสูศูนย์กูติออกมาโอ้ยอีซูมมึงไงอยู่เป็นคนอยู่ดอนเขายังบ่เอามึงเลยไผเอาอยู่ดอนกูบ่ไปเหยียบอุดรมาสามสิบเจ็ดปีแล้วบักปอบเอ้ยไผสิฮู้จักกูเออนะคะมึงก็มึงก็แถไปโลดตัวเขามึงก็สันดานอยู่หั่นล่ะเออบ่มีผู้ใดดอกล่ะกูก็บ่เอาเขาคือกันกูบ่เอากูฮอดนอนอยู่อุดรบ่ได้ฮอดคืนคืนซ้ำอ่ะกูตีรถกลับกูนั่งเครื่องบินกลับพุ่นตีรถกลับเลยกูนอนอีสานบ่ได้กูคนย่านมึงเข้าใจบ่เออบักปอบเออหมู่พวกกูฮอดจะบ่ได้พ้อซ้ำเออสมัยเรียนหนังสือกูไปพ้อก็ครั้งเดียวบุญนะเมื่อตั้งแต่ปีสิบปีที่แล้วบุญนะครั้งเดียวจบค่ะพี่น้องนะคะกูบ่ได้มีพรรคมีพวกกูบ่มีผู้ใดเพิ่นสิบ่ฮู้จักกูเด้อกูสิบอกให้นะคะเออนะอันนี้แหละก็มาก็อุ้ยมานั่งปั่นว่าซั่นกูหาดียืมกูนิ่มสินกูนั่นนี่บักปอบเอ้ยกูว่าตัวมึงเองนั่นละมึงมาใส่ร้ายผู้อื่นเขามึงก็เอาสันดานของมึงนั่นแหละที่มานั่งบอกเขาน่ะนี่แหละกูเข้าใจอยู่เด้อเฮ็ดหยังกูบ่ได้ก็เลยออกมานั่งปั่นนั่งด่าอีสวม ยกูละขำกูเลยนั่งยิ้มสวยๆนะคะยิ้มสวยๆนะคะพี่ทนายค่ะพี่ทนายนะคะอ่าป้าส้มนะคะเออคนสวยคนนี้นะคะอ่าก็อยากจะหยุดเหมือนกันละค่ะเหนื่อยปวดฟันเลยค่ะเออพี่ทนายบอกว่าเออป้าส้มคนสวยค่ะอยากหยุดก็หยุดได้นะคะแต่ว่า เอฟ ซี คิดถึงนะคะ เออทนายยังจีบเลยเรื่องหลังบาน <laughs> มึงอย่าลืมว่ากูมีผัวทนายเด้อเออนะคะเดี๋ยวมึงจะบอกหนาวอุ้ยเวลามันแต่งหน้ามันสวยสวยนะอีส้มนะอุ้ยแก่ขนาดนี้กูยังอยากเย็ดมันเลย <laughs> ว้ายแค่มึงอะหวันเด้ออุ้ยไปหมอยกูมึงก็บ่ได้เบิ่งกูหรอกกูสิบอกมึงให้เออนะคะกูอยู่บ้านกูบ่ไปใส่กูบ่แต่งหน้าแต่งตาเนี่ยนะกูสิไปแต่งให้ผู้ใดเบิ่งเออเข้าใจบ่เวลากูไปเฮ็ดงานกูก็แต่งตัวงามๆนักเรียนกูสั่นคุณครูสวยทุกวันเลยคุณครูใส่เสื้อสวยคุณจะสวยว้ายนาฬิกาสวยนู่นสวยแหวนก็สวยว้ายนักเรียนมันเข้าใจบ่เฮียงนี่ตัวว้ายคู่กับตาเหลือกตาลั่นอีสาตาร้อนนะคะกูสิบอกให้วุ้ยทำงานแบบนี้มีหน้ามีตาแบบกูจะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะคะให้กับเด็กบริสุทธิ์ดีกว่าเพื่อให้พวกสถุนอย่างต่ำพวกมึงหมาขี้เลื้อนนะคะไม่มีงานมีการทำมาขอทานหลังบ้านกูจะบอกว่าให้มึงดิ้นไปกับท่านนั้นละค่ะกูไม่เจ็บปวดหรอกจ้าอุ้ยลูกหมาอีหมาขี้เลื้อนกระเทยลากย่าโอ้ยอืมโดนคดีแล้วรัวๆดิ้นไม่ออกเนี่ยยี่สิบสามยี่สิบสี่ไหนมึงบอกกูจะไปไหนว่าไอ้ควายมึงมีทนายมึงให้ทนายมึงไปอีสัตว์นะคะโอ้ยกูละเงืดบ่ยังให้มีความคิดนะเด้อซุมสูนะคะเฮาไปกับท่านนั่นล่ะกูเจ็บแขว นะฮะกำตามสนองสูนั่นแหละเดี๋ยวสูก็นะฮะมานะฮะไปลมหายตายจากคนละคนคนละคนไอ้ซุ่มหิวแสงแต่หลายซองซุ่มบ่ได้เกิดบ่ได้มีอะไรดีขึ้นหรอกนะฮะซุ่มมันนะสั่งกระแสหลายนะคะพูดถึงเนี่ยนะคะกูก็อยากจะให้รู้ว่าการที่มึงไปเสี่ยมคนนู้นคนนี้อ่าเขาทะเลาะกันเนี่ยนะคะแม้ว่าอ่านะคะหวานขมเขาเนี่ยนะคะเขาไม่ออกมาพูดอ่ะกูมั่นใจว่าเขาอะนะคะมีเหตุผลนะกูรู้นะคะเพราะกูรู้เลยว่าเขาเป็นยังไงนะอันไอ้พวกมึงเนี่ยพยายามจะดึงเขาพยายามปั่นเขาอู้อีสัตว์มาเริ่มแรกก็พูดดีดีหรอกนะคะสตรีมตีดเนี่ยสตรีมแตกเนี่ยนะคะพอสุดท้ายออกมานั่งใส่ไฟโยนระเบิดให้เขาเหมือนกันอีควายอีพวกสัตว์เดรัจฉานเอาตัวรอดนี่เหรอมึงบอกรักเพื่อนคบกันโคตรพ่อโคตรแม่งมาหลายปีอีสัตว์ออกเขามานั่งขายอีควายนะคะอีคิงคองอีพวกอีอีทุเรศทั้งหลายเนี่ยนะดูหนังหน้าเบ้ามึงหน่อยนะอีผีหน้าม้าน่ะนะเออนะคะอีพวกสัตว์เดรัจฉานพวกนี้นะคะได้โอกาสก็มาอู้ดีจังเลยพวกขยะสังคมไปกองกันอยู่ค่ะพี่น้องนะคะแย่งกันบอกว่าสันโอ้ยนะคะพี่น้องคือสิว่ากูนี่อุ้ยสุดยอดเลยเป็นบอเออนะคะไอ้พวกมึงก็ขยะสังคมนะคะไม่ได้มีดีเหี้ยอะไรหรอกนะคะเออกูไม่อยากไปให้ค่าหรอกกูเห็นว่าเออกูนึกว่ามึงจะเอามาเปิดเผยอะไรสุดท้ายอีสัตว์ก็ออกมาอวยนะฮะออกมาทิ้งขี้ให้คนอื่นเขานะเห็นไหม เอฟ ซี เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องหูตาสว่างอ่าก็บอกหวานขมอ่ะเขาก็มีเหตุผลเขาอาจจะไม่ได้พูดเอาอาจจะพวกมึงก็ไปเสี่ยมไปอะไรของเขาเท่านั้นเองอ่ะกูจะบอกมึงให้นี่แหละสิ่งที่กูยังว่าอ่ะให้ความเป็นกลางรอเขาดูก่อนรอให้เขาออกมาพูดเออมีปักกิ่งกูบอกอุ้ยหาเอ้ยนี่ไง เออกูคือโชคดีแต่ว่า อ่ะมาปับกูมีปักกิ่งเลย นี่แหละ อืมคนสวยมาปั๊บมีปักกิ้งเลยเห็นไหมคะ อ่ะวันนี้เวรป้าต้องอยู่ข้างในนะคะ อืมไม่เป็นไรอากาศก็ดี นี่ค่ะพี่น้องนะ เอ่อมีเวลาอยู่ด้วยกัน เออเอาโอ้ นี่นะคะพี่น้องอ่ะ สวัสดีทุกคน อ่ะถึงบอกไงว่าในการที่อ่าพวกมึงออกมานั่งพูดนั่งอะไรเนี่ยนะคะแทนที่จะดูซิว่าเออ ไอการที่ออกมานั่งพูดเนี่ยกูคิดว่าจะมีเหตุผลอีสัตว์นะคะไม่มีเหตุผลเหี้ยอะไรเลยออกมานั่งด่ากันนะเอาความเอาความเหี้ยมาใส่กันนะคะนะทิ้งขี้ให้คนอื่นเขาสันดานเร็วๆพวกมึงเนี่ยมันไม่พ้นกันหรอกการที่จะพวกกันนะหิวแสงอ่ะเออนะคะ เดี๋ยวนะคะ ว้า อืม อันที่พวกมึงหิวแสงเนี่ยเออสันดานเร็วๆอย่างพวกมึงเนี่ยมันหมามาทิ้งระเบิดทิ้งขี้ให้คนอื่นเขาคิดว่าตัวเองพวกมึงเนี่ยเขาจะเชื่อเหรอ เอฟ ซี อ่ะอ่ะกูจะบอกไงว่านี่ไงสิ่งที่นะคะยังไงอ่ะให้เขารอให้เขาเนี่ยนะคะให้รอหวานขมเขาเนี่ยเขาออกมาพูดก่อนนะคะให้เขาออกมาอธิบายให้จบก่อนนะคะแล้วอันนี้พากันจี้จี้จี้เขาเขาก็เลยอ่ายังไงอ่ะมีโอกาสที่ชี้แจงไม่หมดนะคะพี่น้องเราก็ต้องพูดว่ากันไปในทางที่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็เป็นคนที่อยู่เข้าข้างแม่น้องมาตลอดนะคะคนเราก็มันเราอ่ะไม่มีคนไหนมันดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผิดพลาดทางเทคนิคบางคนก็อาจจะมีความคิดไม่เหมือนกันแม่นบ่กูก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องกูสิบอกให้ก็ถึงบอกกับทุกคนนั่นแหละนะคะไปตีผู้นั้นตีผู้นี้ก็เบิ่งเจ้าของซะก่อนนะคะพี่น้องเบิ่งเจ้าของก่อนว่าเจ้าของดีส่ำใดไปว่าเขานะคะถ้าถ้าถ้ามันบ่มีเรื่องมีเล่าอ่ะถ้าบักบักกันสัตว์เดรัจฉานบักแคะเนี่ยนะคะบักไอหมาขี้เลื้อนเนี่ยนะคะพี่น้องเออนะคะขออนุญาตนะคะโอ้ย กันแง่หูกับมันสีกันทามันสีกันมันแสบมันแห้งบัดนี้กูกูก็สิมีแห้งอยู่หรอกค่ะ <laughs> เออผัวก็บ่สียังก็บ่สีเนี่ยแหละกูก็เลยต้องมาระบายกับแง่หูนี่แหละเออคันหูแล้วมันอยู่ตรงไหนน่ะตัวเออเออนะฮะ นั่นแหละค่ะเออคันหูคันหีเลยล่ะมันอยู่ตรงไหนเออนะคะเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย <laughs> พี่น้องเอ้ยนะคะอ่ะสุดซื่นดีพี่น้องอ่ะอันนี้กับป้ากับมาบอกสู่ฟังเลยค่ะพี่น้องว่าอย่าเพิ่งไปลงโทษเขานะคะเออนะคะวันนี้ป้าเอากับเขามาให้เพื่อนร่วมงานค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาให้กับเขาป้ามาทุกเที่ยวเลยไหมป้าก็เลยทำกับข้าวเอาไอ้ทำก๋วยเตี๋ยวมาให้เขาพอดีป้าก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินอยู่แล้วป้าก็เลยเอามาให้เขาอ่าเป็นคนอ่าโรมาเนียนิสัยดีมากๆเลยค่ะพี่น้องอ่ะโรโรมาเนียแต่คบคนเป็นเยี่ยมมึงจะไปหวังจะได้กินเถอะให้มันกินแล้วก็โอ้ยนินทาเขาแต่พวกคนที่เบาตลอดด้วยกันนี่เขาหักกันตัว นิสัยดีเขาเขาเขาเห็นความความมาเฮ็ดงานหนักสันสีนะเขาหักหักป่าได้เพื่อนร่วมงานหลายคนมาก็อู้มากอดมาหอมเธอเออเธอเอามาดิเธอเอากองมาว่าสันเห็นเอาหน้าป้าก็เลยบ่อยากเห็นเพราะว่ากับเขามันเหลือนะพี่น้องโรงเรียนน่ะพอเด็กน้อยเขาสั่งเพราะว่าร้านอาหารเขาสั่งมาเพื่อนบ่คู่เคอเขาก็สั่งไปหมดไม่คู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ยกกับป้าน่ะเพิ่นเลยเพิ่นเลยบอกอู้เธอไม่เอาไปหรอกเอาไปพวกซอสพวกหยังน่ะป้าก็บ่เคยกินอาหารฝรั่งเนาะก็ให้ฝรั่งให้ไอ้ ลุงใหม่ก็เลยบอกเออถ้าเป็นบางอย่างที่พ่อจะกินได้ก็กินก็ไปให้ไก่เอาไปให้น้องไก่เท่านั้นแหละค่ะนะคะป้าก็ถึงบอกว่านี่แหละการทำงานนะคะพี่น้องเขาก็ต้องเออนะคะเขาต้องปรับสภาพนะคะเข้าหากันว่าคนไหนเป็นไหนเรียนรู้กันเพราะรู้นิสัยแล้วเออเฮาได้บ่ดีเฮาก็อย่าไปอยู่ใกล้เขาแม่นบ่ค่ะเฮาก็แยกแยะไปเห็นบ่ถ้าอ่าถ้ามันบ่ดีเฮาก็ปรับปรุงเจ้าของป้าถ้าได้บ่ถึงชะตาป้าป้าป้าก็ย่างหนีโลดเด้ป้าบ่คุยเลยเด้มาเจอ say hello พี่ก็บ่ป้าก็บ่ say hello เพราะว่าหยังเหมือนเดิมเพราะว่าเรามีมาปั๊บเดี๋ยวนี้อีอ้วนบ่ค่อยกล้ามีปากเสียงนำป้าเด้สิให้อีเฒ่านึงอ่ะอีเฒ่านึงน่ะบุ้ยนินทากันยังแง่ๆกับป้าก็ด่าคือกันเด้ค่ะกูบ่ได้ไว้หน้าเด้บ่ปั๊บมันก็มาพอดีแต่ละเออนะคะมันก็มาพอดีเลยเออนะคะ เว้นป้าป้าก็เบิ่งว่ามันสิเฮ็ดบ่เวลาเว้นมันน่ะมันบ่เฮ็ดเออเวลาป้าเฮ็ดน่ะซุมื้อซุมื้อพออันนี้มาเอออันป้าบอกว่าเออฉันมีอันมีนัดเด้อคันฉันมาช้าเอ่อฉันบอกไว้ก่อนว่าซั่นมึงสิมาบอกกูหยังไม่ไปบอกผู้อำนวยการตัวกูว่าเออฝ่ายบุคคลน่ะเอากูก็บอกอยู่มึงก็ต้องเฮ็ดเวรแทนกูตัวเออนะฮะจังใดกูก็มาทันทุกครั้งแหละมามาทันป้ามาทันป้าก็ย่างแป๊บเดียวเออนะฮะไปตรงที่พู้นน่ะที่อำเภอก็ย่างมามันก็ประมาณสิบกว่านาทีมันก็ขยันคือออกมาก็สบายสบายบ่ล่ะค่ะนี่แหละป้าก็บอกสู่ฟังนะคะอ่ะเดี๋ยวป้าสิเข้าในแล้วค่ะเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวจะเป็นเอ้าใช่ละกุญแจอยู่เลยล่ะอึ๊บ เอ้า กุญแจกูบ่ได้ดึงออกตัวนี้ไหมประสาทเนาะ อ้อพี่น้องเอ้ย อ่ะเจอกันพี่น้อง บ่ไปนำย่างไปนำเด้อค่ะ ก็เลยว่าเออนี่ล่ะสิ่งที่เฮาก็ ต้องเบิ่งนะพี่น้องนะคะอันก็อย่าสิเว้าไปว่าเขาผิดจังซั่นจั่งซี้เลยเพราะว่าเห็นบ่พวกการที่พวกเฮานี่มานั่งมานั่งคิดพิจารณานี่นะคะนั่งวิเคราะห์ พอเฮาฟังอยู่ฝ่ายเดียวเฮาก็ว่าหวานขมเป็นคนผิดแม่นบ่ ผู้นั้นผู้นี้พอผลสุดท้ายไอ้คนที่มันเว้าเนี่ยมันก็ไปแต่งไปเติมมันก็เฮ็ดให้คนอื่นเขาผิดกันจังซี่ล่ะป้าถึงบอกว่าป้าอยากฟังสังทั้งสองฝ่ายป้าก็นะคะคุยนำเขาอยู่ถ้ามีหยังก็คุยนำป้าได้ป้าเป็นคนตรงไปตรงมากูบ่แคร์ดอกคันผิดกูบ่ทำผิดมีหลักฐานให้กูกูฟาดแน่นอนบ่ไว้หน้าหรอกผู้อื่นเขาบ่ได้ให้กูกินเด้ค่ะนะคะกูความตรงไปตรงมานะคะเราก็ถึงบอกไงนี่แหละเป็นสิ่งที่ว่าถ้าเกิดผู้ใดเล่นกับบักแคะนะคะกับบักสันดานหมาบักหมาขี้เลือนนี่นะพวกคุณก็สิโดนคือป้าล่ะโดนคือหวานขมนั่นแหละ พอเห็นพวกนะเออคนเฮาเวลามากอะรุมกินกันนะพอเสร็จแล้วก็ผลสุดท้ายเป็นไงล่ะอ่าอยากเขาได้นาอยากได้เขาได้นากว่าก็เลยโอ้ยอีนี่มันได้หนากว่ากูไม่กูบ่ได้เด้ผู้นี้สิเก่งกูผู้นี้สิอันนั้นเอาเอาสิ้นไปก็กูจังซี่นะมันมันบ่แม่นค่ะพี่น้องซุมนี่แหละมันก็เลยเป็นการที่อิจฉาผู้ใดผู้ใดอะดีกว่ารวยกว่าอวดรวยไปจังซั่นซี้สุดท้ายก็บ่มีหยัง โอ้โรงเรียนเขาคือเปิดประตูใหญ่ไว้วะ เขาขนอะไรเข้ามาสงสัย รถใหญ่เข้ามาเขาเปิดประตูใหญ่ไว้ อืมนะคะจะได้บ่ต้องกดออดนี่แหละค่ะพี่น้องป้าต้องคิดว่านี่แหละสิ่งที่อ่าสมควรนะคะได้ค่ะลูก <laughs> เพื่อนร่วมงานมาละกันนิสัยดีดี อืมอันก็ถึงบอกว่านี่แหละเฮาก็เลยต้องคิดเบิ่งพิจารณาเบิ่งนะคะ ก็ถึงบอกว่าให้ทดลองนะคะพี่น้องเอ้าโอ้เด็กน้อยเขาเต้นตอนนี้ไหมเออ เขาเขาฝึกซ้อมกิจกรรมพี่น้องไก่พุ่นนะเห็นไหมคะ